ต้องบอกว่าท่านกล่าวหาเลื่อนลอยมากท่านไม่ได้เอาความจริงมาพูดท่านบิดเบือน
ครับ
กฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ดีที่สุดเป็นประโยชน์และป้องกันสังคม ที่จะอาจได้รับผลกระทบอย่างดีที่สุดเลยครับ ดังนั้นตอบต่อก็คือว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องการเมืองนะครับ
การเมืองล้วนไม่มีเรื่องอื่นคือการโต้หมัดทางการเมืองของศุภชัยใจสมุทรต่อความคืบหน้าแบบนับถอยหลังของนโยบายกัญชา ในที่ประชุมสภามีมติให้ถอนร่างกฎหมายควบคุมกัญชากลับไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการใหม่อีกครั้ง
สี่แปดแปดไม่เห็นด้วยครับ
ในฐานะแกนนำพรรคการเมืองที่ผลักดันนโยบายนี้ ศุภชัยเชื่อว่าความสำเร็จที่สะท้อนผ่านกระแสตอบรับคือปัจจัยเร้าที่ทำให้แม้แต่พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลต้องทบทวนท่าที
ตรงนั้นพอปลดล็อกมาแล้วมีการให้ลงทะเบียนจำได้ไหมครับมีการลง
ค่ะ
ครับ
ลงทะเบียนให้ปลูกเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีผู้ที่ได้ลงทะเบียนจะปลูกนี่ล้านกว่าล้านกว่ารายและมีคนเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของอย.ถึงสี่สิบสองล้านคน ผมว่าในมุมของอารมณ์ของของพรรคการเมืองอื่นคงดูแล้วตกใจแหละอันนี้ผมพูดตรงๆ
ครับ
ว่าถอนไม่ถอนเนี่ย
หนึ่งในพรรคที่ร่วมลงมติส่งกลับกฎหมายฉบับนี้คือพรรคเพื่อไทย
ผมเกรงว่าจะเข้าใจความปรารถนาดีกันผิด
สุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคยังยืนยันสนับสนุนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ อ้างอิงถึงมาตรา สิบแปด ในกฎหมายที่ให้ปลูกครอบครัวละ สิบห้า ต้น จากเดิมที่จะให้ปลูก หก ต้น รวมถึงไม่มีมาตราไหนกำหนดชัดเจนว่าห้ามเสพ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ที่สนับสนุนให้ส่งกฎหมายกลับไปพิจารณาใหม่แม้จะเป็นพวกเดียวกันในรัฐบาล ยื่นคำขาดให้กระทรวงสาธารณสุข ทบทวนประกาศปลดล็อกกัญชาและให้กัญชาถูกกำหนดกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง
แต่เมื่อพิจารณาดูเนื้อกฎหมายทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นว่ายังมีความละหลวมมาก และยังมีประเด็นที่มีความวิตกกังวลเช่นหนึ่ง ยังมีลักษณะของเป็นการกำหนดให้เป็นกฎหมายที่ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการปลูกกัญชา กับสอง ยังอนุญาตให้บุคคลทั่วไปสามารถที่จะจดแจ้งปลูกกัญชาได้ ซึ่ง เรื่องนี้พรรคเห็นว่าไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
ในทางปฏิบัติเราจึงเชื่อว่าจะปฏิบัติไม่ได้ในการควบคุม แต่จะเกิดอะไรขึ้น ในสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ จะไปปล่อยให้มีการเสพกัญชากันอย่าง เสรีเพราะ ในอีกทุกมาตราที่เราดูแล้วนี่มีเรื่องอันตรายยิ่งที่เรารับไม่ได้ก็คือ ไม่มีมาตราใดบอกว่าการเสพกัญชานี่ผิดกฎหมาย
พรรคภูมิใจไทยพยายามตอบโต้นอกสภาด้วยการแถลงยืนยันว่า กัญชาถูกปลดออกจากบัญชียาเสพติดและได้รับการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ไม่แปลกหากจะมีข้อสังเกตว่านี่จะเป็นการห่วงใยสังคมผสมโรงไปกับเกมเตะตัดขาด้วยหรือไม่ เมื่อนโยบายกัญชาคือพระเอกของพรรคภูมิใจไทยทั้งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาและครั้งถัดไป โดยเฉพาะหนึ่งในพรรคที่ออกมาตอบโต้คือพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญและสูสีกับภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน